สวัสดีค่ะ วันนี้พี่มวยมาอีกแล้วนะคะ กับโครงการ 3 นาทีฟังแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนค่ะ วันนี้เสนอเรื่องเราเลือกไม่ได้นะคะ เราเลือกไม่ได้ ก็มีแม่อูฐกับลูกอูฐนะคะ 2 ตัวเนี้ยนะคะกำลังเดินอยู่แล้วลูกอูฐก็ถามแม่ว่าแม่ครับ ลูกอูฐช่างถามนะคะ เหมือนเด็กๆเลย ลูกอูฐถามว่าแม่ครับ ไอ้หนอกเราอะที่อยู่ตรงบนหนอกอะเขามีเก็บไว้ทำอะไร แม่ก็บอกอ๋อเขาก็เอาเก็บไว้ใส่น้ำไงลูก เพราะว่าเราอะอยู่ ทะเลทรายแล้วทะเลทรายเนี่ยมัน แห้งแล้งกันดารเก็บน้ำเพื่อไว้น้ำไว้ได้กินนานๆ ลูกก็บอกเข้าใจแล้วแม่ครับ แล้วแม่ครับ แล้วขา